อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอ โอ้โห Robux ครั้งนี้เหลือเหลือ ขอแนะนำลาวาบัคบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง สิบเจ็ด บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีของต่างให้คนเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น game pass Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense และยังมี ไอ ดี ไก่ตันที่เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับเกมเรื่องบอกว่าที่ชื่อว่า All Star Tower Defense แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน แล้วนะ สีแดงนี่นำมาเป็นร้อยเลยนะ ตอนนี้ <laughs> สีแดงก็รอชนะได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแจกนะเทคนิคนะครับหรือว่าเคล็ดลับในการลงอีเวนต์ นะครับอาจจะทำคลิปนี้ช้าหน่อยเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันมาประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วเกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคลิปนี้อาจจะช้าหน่อย คลิปนี้ผมมีเทคนิคในการวางตัวละครแล้วก็ผมได้จัดตัวละครมาสิบสองตัวนะทำให้เราเล่นง่ายและไปได้ไกลที่สุดนะครับถ้าเกิดทุกคนเวลตันทุกตัวร้อยเจ็ดสิบห้าทุกตัวเนี่ยอาจจะจบบอสได้ นะครับแต่ส่วนมากคงไม่ได้นะ ส่วนมากนะครับจะมีแบบว่าเราจะกดแบบ solo duo สามสี่คนใช่ไหมแล้วอีกคนนึงคนอื่นจะเป็นใครไม่รู้นะครับเขาก็จะวางตัวสเปซสปะหรือวางตัวมั่วใครเคยเจอก็เมนถึงมาเลย วางตัวมั่วครับเอ ผมบอกว่าให้วางโทโดโรกิข้างหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยววางโกโจแทนไม่งั้นมันจะทับกันพวกวางโทโดโรกิเลยครับหมดเลยครับทั้งแถวเลย อือฮึตามนั้นแหละครับ <laughs> แล้วก็อูริวนะครับตรงอูริวอูริวเนี่ยสามารถวางตัวได้เนี่ยประมาณยี่สิบตัวนะครับต่อหนึ่งช่องนะครับแต่ว่าพวกวาง วางสเปซสปะครับมันก็เหลือแค่สิบสี่ตัว damage ก็หายไปเป็นแสนเลยนะอืมก่อนเราจะเข้าไปอยู่ในเกมวิธีการวางตัวนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงตัวละครเรื่องที่ผมกับเพื่อนเนี่ยได้จัดมานะครับสิบสองคนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลยนะครับมา นี่นะครับอันนี้คือห้าคนแรก นะครับห้าคนแรกนะครับคนแรกนะครับจะเป็นอูริว นะครับ The Patriot จะสังเกตว่าส่วนมากจะเอาด็อกเตอร์ฮาร์ดไปนะครับแล้วก็ดูนี่ นะครับตรงตัวเงินทางขวาเนี่ยจะมีเป็นบลูมากับเจฟทุกเกมเห็นไหมครับ และทางซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นอูริวทุกตัว เนี่ยครับสามตัวนี้นี่คือจำเป็นที่สุดแล้ว นะครับส่วนเอเลนเนี่ย ใครไม่มีเอเลนเนี่ยสามารถเอา ก็อตเอเนลเนี่ยไปแทนได้นะครับเอเลน นะแต่ถ้าให้ดีก็เอาเอเลนไปสิบสองตัวเลยก็ได้นะครับเพราะถึง wave สิบห้า wave ของบอสแล้วเนี่ยก็ให้ spam skill เอลของเอเลนเลยสแปมไม่ทีนี้คือหมดก็ใช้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 เรื่อยๆ นะครับอันนี้คือห้าตัวแรกนะครับส่วนซีกนะครับซีกเนี่ยเอาไปตัวเดียวพอนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยมันไร้ประโยชน์ นะครับ skill Scream เนี่ยที่พี่ท่านเดินมาจากฐานเนี่ย damage มันเบามากครับ อืมมันเบาจริงๆนะครับถ้าเกิดแบบว่า เลือกได้ก็เอาไปตัวเดียวพอนะถ้าคุยกับเพื่อนได้อีกสิบเอ็ดคนนะครับ เราจะเน้นเป็นในส่วนของ God Enel นะครับในส่วนของใน God Enel หนวดดำนะเอาไปแค่สองคนพอนะครับเพราะว่าเราวางแค่ประมาณนิดเดียวนะเราไม่ได้วางเยอะเท่าไหร่ นะครับเราจะใช้ตรงนี้จะใช้เป็นเมอร์ลินหนึ่งคน นะครับอืมวาเลนไทน์เนี่ยประตูเดียวพอนะเอาไว้กันฐานตัวเดียวนะครับแล้วก็ใส่รอมาเนาะโอเคครับอีกห้าคนต่อไปนะครับนี่นะครับเอาก็เอนิลโทโดโรกิสองตัว นะครับไม่ใช่สองตัวสองคนนะครับวางไว้เฉพาะด้านหน้าพอนะครับด้านหน้าประมาณสักสี่ถึงหกตัวพอส่วนด้านหลังเนี่ย เราจะใช้เป็นอ่าโกโจแทน นะครับสตาร์บอยสตาร์บอยนี่คือไอที่มันเดินถอยหลังใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่าสตาร์บอยนะครับเราก็จริงๆเอาไปตัวเดียวก็พอนะอืมแต่ถ้าเกิดช่องมันเหลือก็ให้เพื่อนเอาไปใส่ก็ได้ นะครับอืม ประมาณนี้เนี่ยที่เน้นๆเลยนะครับก็จะเป็นรอ นะครับรอนี่ค่อนข้างจำเป็นนะครับแต่ไม่ต้องเอาไปเยอะนะเออไม่ต้องเอาไปเยอะนะเอาไปประมาณสักสี่ถึงหกคนก็พอนะครับรอ นะมาต่อไปนะครับอีกสองคนสุดท้ายนะครับจะเป็นโกโจสองตัวนะครับแล้วก็คอสเอเนลสองตัวนะครับคอสเอเนลเนี่ย คือ skill มันค่อนข้างแรงและไกล นะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอัพมันก็อัพอัพไม่ได้แพงมากแถม skill มันก็คุ้มค่านะครับแนะนำให้เอาไป นะครับโกโจสองตัว นะครับนี่เลยโกโจสองตัวนะครับให้เอาไว้ด้านหลังๆนะครับ เอาไว้ด้านหลังๆแล้วก็ combo กับรอนะเพื่อให้มันย้อนกลับไป นะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถคุยกับอีกสิบเอ็ดคนได้นะถ้าเราสามารถคุยกับเขาได้เนี่ยเราสามารถผ่านบอสได้ นะครับเซตนี้ นะครับเซตนี้นะครับเราสามารถผ่านได้ นะครับฆ่าบอสได้เลยแต่ส่วนมากเดี๋ยวคุณจะมีเพื่อนไม่ถึงหรอกสิบสองคนน่ะอืมอาจจะมีสี่คนแล้วไปหาสุ่มเอานะครับมันก็จะเล่นยากนะครับต่อไปเนี่ยเราจะไปดูทริปในการวางตัวในเกมกันนะครับไปกันเลย โอเคครับเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับช่วงแรกนะครับให้เราเนี่ยทำการ อ่าวางตัวปั๊มเงินนะครับอืม ผมลืมพูดถึงเรื่องเออร์วินไปนะครับที่เอาเออร์วินมาแค่คนเดียวเนี่ยเนื่องจากว่า เป็นการวางปั๊มเงินตัวปั๊มเงินได้ดีมาก วางโคตรเกะกะเลย ที่เอามาตัวเดียวนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะเล่นแค่แถวนี้แถวเดียวนะครับเป็นตัว damage เราจะเล่นแถวนี้เป็นแถว damage ตัวเดียวแล้วก็แบบแถวเดียวเลยตรงนี้นะครับพี่ครับแล้วมันไหวเหรอคือมันไหวครับถ้าเกิดทุกคนอัพตัวเหมือนกันแล้วก็กด skill เหมือนกันนะครับมันจะไหว นะครับแต่ แต่นะครับทุกคนคือที่ผมเล่นมาเนี่ยเก็บมา สามหมื่นสี่พัน แต้มเนี่ยคือไม่มีใครวางตรงกลางที่เดียวหรอกครับมันจะช่วยๆกันวาง เนาะถามว่ามันก็โอเคไหมมันก็โอเคนะช่วยๆกันวางนะครับ ช่วยกันวาง ก็จะเป็นเริ่มมาก็จะวางอูริวนะครับน่าจะรู้กันอยู่นะผมไลฟ์ทุกวันน่าจะเห็นกันอยู่นะครับ วางอูริวตรงนี้ แล้วก็เออร์วินตรงนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเล่นเป็นฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีนะครับแต่ว่าเล่นน้อย ตรงนี้คนเล่นน้อยนะครับเพราะว่าเนี่ยไททันนะครับมันจะเดินมาแถวนี้ พอเดินมาแถวนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะตีได้ครับนี่ตรงนี้มันจะตีได้พอดี แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัวแต่พูดแป๊บนึง อัพตัวก่อน แต่ว่าฝั่งนี้นะครับนี่จะสังเกตว่ามันจะเดินอ้อมนู่นนะครับ เดินอ้อมค่อนข้างไกลนะครับ บางตัวเนี่ย คนที่ไม่ได้ใส่ออฟมาบางทีอาจจะตีไม่ถึง หรือว่าบางตัวที่วางตรงนี้อาจจะตีไม่ถึงนะครับเขาเลยเน้นวางฝั่งนี้ด้วย นะครับ อ่ะ ต้องวางชิดๆกันนะครับ อืมวางแล้วต้องอัพก่อน อืม สามแล้ว อืมสี่อ่ะตังค์ไม่พอครับ อ่า นี่ครับสเปซสปาครับเห็นไหมมันจะวางได้แค่สี่ตัวครับ อ่าเดี๋ยวผมวางห้าตัว อ่าเนี่ยเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันวางห้าตัวได้อยู่ ได้ป่าวะ ไม่ได้แล้วมั้ง อ่ะ ได้อยู่ครับเห็นไหมโอ้ไม่ได้แล้วเขาเนี่ยครับเขาวางตัวสเปซสปาเห็นไหม เห็นไหมเขาก็แบบนี้แหละครับนะ <laughs> นะนี่แหละที่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับนี่ครับมันวางได้แค่สี่ตัวเห็นไหมครับ อืมฝั่งนี้ก็เช่นกันฝั่งนี้วางได้ห้าตัวเหมือนกันพี่ครับมันวางได้จริงเหรอวะสี่ตัว อ่ะดูรูปนี้ นี่ครับอันนี้คือรูปจากไลฟ์นะครับที่ผมได้ถ่ายมานะนี่คือการวางตัวที่ perfect นะครับ อ่าบัฟเอลวินอันนี้คือถูกต้องนะครับแล้วก็ก็อตเนลตรงนี้ก็คือถูกต้อง นะครับเนี่ยครับส่วนข้างๆเนี่ยจะเป็นพวกพวกลอพวกโทโดโลกิหนวดดำวาเลนไทน์สตาร์บอยอะไรก็ว่ากันไป นะแต่นี่เราเล่นเซิร์ฟส่วนรวมไงนะเราก็ต้องเข้าใจคนส่วนรวมด้วยนะครับรบกวนใครที่ดูคลิปนี้และเป็นแฟนคลับช่องผมแล้วจะมาเล่นกับผมในไลฟ์สดนะครับวางแบบนี้ผมขอร้องเลย ผมขอร้องเลยนะครับไม่งั้น damage มันหายไปเป็นแสนหายไปเยอะมากเลยนะถ้าอัพตันอะ damage มันหายไปเยอะมากคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้มีก็อตเอเนลนะครับอูริว อูริวเป็นตัวที่หาง่าย หาง่ายมากใช้สามดาวเนี่ยสามสิบตัว ง่ายมากครับผมคิดว่าคนคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมี นะครับต่อไปจะเป็นส่วนของโทโดโรกิกับหนวดดำวางตรงไหน หนวดดำนะครับจะวางไว้ตรงแถบนี้ นะครับนี่ฝั่งนี้หนึ่งตัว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 แล้วก็หนึ่งตัว นะครับการตัววิ่งนะครับก็วางตรงนี้เพิ่มเป็นหนึ่งตัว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  นะไม่ก็ตรงนี้ต้องมีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้องมีหกตัว นะครับอาจจะเหลืออีกประมาณสามสี่ตัวครับก็วางข้างหลังก็ได้นะมาลองดูว่าเออมันหลุดถ้ามันหลุดเราก็วางถ้าไม่หลุดเราก็ไม่ต้องวางแค่นั้นเอง นะครับถ้าเกิดมัน slow แล้วแล้วเงินเราขาดเราสามารถขายหนวดดำไปอัพตัวอื่นได้โทโดโรกิวางตรงไหนอ่ะสมมติว่าอันนี้คือโทโดโรกินะโทโดโรกิให้วางตรงนี้นะครับ วางตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็วางตรงนี้ หนึ่งตัวแค่นี้พอแล้วครับ ถ้าเกิดวางตรงนี้ มันไม่คุ้มนะตรงนี้อย่าไปวางนะครับโทโดโรกิให้วางแค่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับมันจะได้ซ้ายขวาตรงนี้หมดแล้วก็วางตรงนี้หนึ่งตัวนะครับก็จะได้ซ้ายขวาหมดมันก็จะครอบหมดเลยสี่แถว นะครับอ่ะถ้าใครอยากวางเพิ่มอีกนะครับก็มาตรงนี้ได้อีกอืม ขยับมานิดนึงสามารถวางโทโดโรกิได้อยู่นะประมาณหกตัว นะครับวางอยู่ถ้าเกิดเอามาสองคนนะครับก็จะแบ่งเป็นสาม สาม นะครับก็ยังถือว่าได้อยู่ นะครับพอเริ่มมาประมาณตรงนี้แล้วนะครับให้หยุดวางโทโดโรกิแล้วให้วาง โกโจแทนนะครับโกโจคุ้มกว่าหยุด หยุดดีกว่า นะครับวางโกโจดีกว่านะเพราะว่ามันสามารถเป็นรอบได้ นะครับมันหยุดไกลกว่าด้วยมันหยุดกว้างมากนะวางตัวนี้คือหยุดได้หมดเลย นะครับป่ะพอเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราวางรอ ให้เราวางรอนะครับถ้าเกิด wave สิบสี่มันหลุดมาถึงข้างในแล้วเนี่ยให้เราวางรอ warp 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 กลับไปเรื่อยๆ นะครับ พี่ครับทำไมบางตัวมันไม่ warp มันติด cooldown สี่สิบห้าวิครับต้องนับดีๆนะแล้วก็จำตัวดีๆ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับทริป นะครับอืมถ้ามีก็อดเอเนลสิบสองคนเนี่ยก็วางตรงนี้สิบสองตัวอ่าวางตรงนี้สิบสองคนเลยนะครับมันก็จะแน่นไปเลย นะเออลืมลืมไปลืมไปเออร์วินนะ buff วนนะเออไม่ buff วนระวังแพ้นะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเออร์วินต้องมีนะถ้าไม่มีใครถ้าไม่เกิดห้องไหนไม่มีเออร์วินนะก็คือแพ้เลยไม่ต้องเล่นนะออกมาเลยเสียเวลานะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับที่การเล่นนะใครก็สงสัยหรือว่าอยากเล่นกับผมนะก็กด subscribe ไปได้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันทุกห้าโมงนะผมจะลงให้ครบสี่หมื่นแต้มนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้ ไปแล้วจ้า